ครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ มื้อนี้ก็ปู่เพิ่นสิพาเอาโชคเอาลาภนะครับเนาะ FC ครับ พ่อไสวกะมาหาปู่นะครับเนาะ FC เพิ่นกะปู่กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับเด้อ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ อันนี้ปู่เพิ่นกำลังตั้งทำพิธีอยู่นะครับเด้อ FC นะครับเนาะ โอ้ นะครับ ปู่กำลังจัดการเครื่องเอียงออกมานะครับ FC ครับ เอา ถ้ารอถ้าเบิ่งพร้อมกันนะครับเด้อว่าเฮาสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับ ปู่กำลังเตรียมสิ่งของอย่างนะครับเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ ในคืนนี้ครับ FC เฮาสิได้ตัวใด เฮาก็ถ้าเบิ่งปู่สิพาเอาภาวากับแม่ย่าเนาะครับเนาะ FC ครับ
เต จันตลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา สาธุเด้อ เทพบุตรคาถาที่จึงบอกว่าอาราม ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภ เลขลาวนำปู่นำย่า นำโยมแม่อาญาธรณี จงมาเป็นสักขีพยานแก่ผู้ข้าเถิด สาธุ โตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเรโต เอหิมะมะ มะเรโตเอหิมะมะ มะเรโตเอหิมะมะ มุทุกิตังพัทเทเอหะอัตยัง เมาสิวังพมติตังมณิมาเอาเด้อย่าเอ้ยหลวงพ่อหลวงตา มาขอโชคขอลาภเลขเล่าของวันจันทร์ คือผู้ข้าบ่มีเวลาเพราะสิมาขอวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ตอนค่ำใดจะมีการเดินทาง ไปหาปัจจุปัจจัยแจกต้องแจกหยังขอปูญา จงให้ความเมตตาแก่ผู้ข้าผู้ข้ากสิสร้าง วัดว่าอารามให้มันเจริญรุ่งเรืองหลังคายังดำปื้อปื้อจะหาเงินหาปัจจุปัจจัยมาสร้าง ซื้อสังกะสีอหย่างล่ะสันไทยสันเทยมาเปลี่ยนใหม่ ขอปูญาผู้มีหูแก้วตาทิพย์ จงโปรดแก่ผู้ข้าผู้ข้ากติโปรดผายญาติโยมชาวบ้านไก่เลี้ยนเคียงบ้านไก่ติดติดกันให้มีเงินมีทองได้สร้างน้ำทำบุญ หรือได้มีเงินมีทองได้ซื้ออาหารข้าวหวานแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าสำหรับปู่ขอ เลขเล่าเด้อมือวันจันทร์สามโตตรงตรงคันถือสามโตตรงตรงบ่ไปแจกหอดซ่อง งดเลย หลวงพ่อสิให้ ญาติโยมบ้านใกล้เลี้ยนเคียงซื้อถือมา ก็จะได้มาซื้อสังกะสีมุ่งศาลาการประเรียนหลังที่ปูญาแนมเห็น ขอปูญาเท่านั้นผู้มีหูแก้วตาทิพย์เมื่อคืนก็ได้อยู่ แต่มันได้น้อยมันเข่าสองโตขอเข่าสามโตจักงวดเลยนะมันสิได้ร่ำรวยปูญาก็จะบ่อึดอยู่อึดกิน อยากได้หยังว่าสิสร้างหอสร้างห้องตึกสองโตมันก็ได้หน่อยมันก็ว่าเบิดเป็นหมื่นสองหมื่นผลนี้อันที่มาสร้างให้ใหม่30,000ผลเลย เอางวดวันจันทร์ให้มันเข้าสามโตตรงๆดู ที่บ่ได้เดินทางไปหาแจกซองมาหาปัจจุมัจใจมาต่าง ที่เอาเงิน ถูก โชคลาภนี่แหละมาต่างคือสามโตตรงๆล่องมึงดูแต่ วันจันทร์เนี่ย เพียงตูบล่องมันกันนะมันเคยเห็นแต่เขาเห็น พ่อใหญ่อันนั้นก็ไปซื้อมาให้ พ่อใหญ่ยศ
อืม ที่บัดนี้เฮาก็ลุ้นไปเนาะครับเนาะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเพราะว่าปู่สิลองเสี่ยงโชค ด้วยการจุดธูปเบิ่งเด้อครับเด้อ FC นะ เพราะว่าปู่บ่เคยจุดจักเที่ยอันนี้ครั้งแรกของปู่เพิ่นที่จุดเนาะครับเนาะ FC ครับ เป็นหวยลาววันจันทร์พร้อมหวยไทยพร้อมนะครับเด้อ FC ครับ หวยไทยเฮาพร้อมเนาะครับเนาะวันที่1กรกฎาคม2565จ้ะ เฮาถ้าเบิ่งธูปของปู่ครั้งแรกที่เพิ่นจุดนะครับเด้อ FC ปู่เพิ่นจุดครั้งแรกบ่เคยจุดจักเที่ยวซั่นว่า ส่วนหลายปู่เพิ่นสิไป ทำการขอกับแม่ย่าแม่หยังนี่เพิ่นสิลูบแป้งเอาได้ครับ FC ของปู่นี่เข้ามาตลอดครับ FC ครับลูบแป้งยามใดเข้ายามนั้น งวดที่แล้วหลวงปู่ไปเข้าขออยู่ที่แม่ นาง อัน
ตอนนี้
เอียงครับตานี่ครับ FC แม่นางตานี่เนาะครับเนาะ279ก็เข้า2992เข้า2ตู้ครับ FC ครับ แล้วมางวดนี้ ที่จริงแล้ววัน พุธ วันที่29นะครับเนาะนัดกันไว้ที่นึงแต่อันนี้ปู่แล้วว่าอยากสร้างเฮ็ดมาขอหวยลาวนำต่อหรือหวยไทยนำ ขอแม่ย่านะครับเนาะ ว่าศุกร์ที่แล้วปู่ก็มาขอแม่ย่าอยู่นี่เข้าลาวของปู่นะครับ FC ที่พ่อไสว ลงไปในกลุ่มนะครับเด้อ เขาลาว21นะครับเนาะ FC ก็ได้พ่อไสวก็ได้คือกันอยู่ครับ FC ครับ ของปู่เพิ่นส่วนหลายถ้าเพิ่นขอลาวก็เข้าลาวเพิ่นขอไทยก็เข้าไทยแต่ว่าเข้า2ตัวครับ FC บ่ทันได้เข้า3ตัวปู่คือปู่เว้าเมื่อกี้ครับ บ่ทันได้3ตัวได้3ตัวปังๆแล้วเพิ่นสิมาเปลี่ยนหลังคาใหม่หลังคาหัวครับ FC ศาลาเพิ่นเนาะ เป็นหลังคาหัวครับ FC ครับก็ให้ญาติโยมชาวบ้านก็บ่ใครได้พากันซื้อหลายเนาะครับเนาะก็มีแต่ผู้ละ5บาท10บาทก็บ่ได้สร้างได้เฮ็ดจักเทื่อครับ FC ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ปู่เพิ่น มาขอให้นะครับเด้อ FC ครับปกติแล้วปู่เพิ่นสิ บ่ใครให้ออกช่องเลยครับอันขอลาวนี่ครับ มีครั้งนี้พ่อไสวก็ได้มาทำ ออกให้เพิ่นเนาะครับเนาะเพราะว่า มันเข้าพรรษามาแล้วนะครับ FC ครับใกล้สิเข้าพรรษาแล้วก็ได้ไปบ่แม่นเข้าพรรษามาแล้วเด้อครับเด้อใกล้สิเข้าพรรษาแล้วนะครับเนาะส่วน FC ที่เห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตา FC นะครับเด้ออ้าวชมครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังทิตวานะตังอิทธิฤทธิธัมมนิมิตังทิตวานะตังอิทธิฤทธิสังฆนิมิตังทิตวานะตังสาธุ หมดเดียวพอ น้องบ่เคย น้อง ก็ว่าเสียวมาขูดนี่แม่
ปูสีนั่นบ่ล่ะตรงนี้
บ่ต้องดอก คันเลย บ่ต้อง
เอา FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาก่อนก็ได้นะครับเด้อ FC ครับพอไปส่องให้อยู่นะครับเนาะ ปูเสียไปแทนละ
พูนทั้ง
เสียไปกล้วยวะโอ้
อันนี้ เห็นบ่
ครับ
มันเหลี่ยมบ่เนี่ย
ครับ
เอาออกบ่ไฟ
อันตัวใดปูอยู่เสานี่บ่
นั่นแหละอยู่ปลายไม้ปลายเสา
ไปเสา
นี่แหละ
บ่ได้ส่งหันแล้วปูส่งต้นขามหมดแล้ว
ไปส่องหยังต้นขามนี่แหม นี่แหม
ครับเดี๋ยวสิให้ FC ส่องตรงนี้นะครับเด้อ FC ก็เดี๋ยวปูกำลังส่องให้เบิ่งอยู่นะครับเนาะ
มันเห็นบ่จังซี่มันเหลี่ยมบ่
เห็นอยู่ปูเดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นจังหน่อยก่อน โอ้เหลี่ยมโพดปู
ได้บ่
เออเห็นพบได้ปูอู้ เอาให้ปูบอกนะครับเด้อว่าเห็นเป็นเลขหยังเนาะครับเนาะ เหลี่ยมปูบ่เห็น
มันจะเป็น2 3 4 เลข2อยู่เทิง เลข3เลข4นี่เด้
แต่ว่าบ่มีไฟหันชัดเจนกว่าปูชัดกว่าบ่มีไฟ
ถูก ไม่ไฟชัดกว่า
ยังบ่มีไฟชัดกว่าในกล่อง
นี่ไหม นี่
ครับผม
มันเป็นเลข2ตัวจริงๆนี่ปลายนี่เลข3เลข4
อ๋อ FC ว่าขอ 665ว่าซั่น เห็น665ว่าซั่นอยู่เสาบ่ครับอยู่ไสครับ FC พอไฟส่องอยู่เสาเด้อครับอยู่ต้นขามบ่ครับเมื่อกี้เห็นอยู่เสาครับ FC ครับ ปูกำลังส่องเบิ่งอยู่ครับเห็นเป็นตัวใด FC คอมเมนต์มาเลยครับ เห็นเนาะครับเนาะ665ครับ FC ครับ เขาแม่นได้ไหม เปิดตัวเตียนเตียนอยู่ กับคอมเมนต์เอาครับกันแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ต้นมะขามหันเห็นเป็น96กับ65กับตัวเดียวกันอีกแล้วครับ96กับ65ก็ได้นะครับเนาะ96กับ66 69 96นะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางหันครับ FC ครับ โอ้ย อาบน้ำแล้วขอโทษขออภัย FC หลายครับผม นะ ชัดเจนนะครับเนาะ665เดี๋ยวพ่อไสวสีทำเป็นตัวเลขไปให้แล้วก็พอสิเอานั่นนะครับเฮ็ดไปให้อีกอย่างหนึ่งครับ FC ครับ